โอเคครับ วันนี้พามาดูนะครับ อันนี้มาหยอดกรด ค่อนข้างจะไหลดีอยู่นะครับ วันนี้ครับ แล้วก็ที่เจอปัญหาเมื่อคืนนะครับ อันนี้ยางไม่เคยโดนยานะครับ หน้ามันจะแห้งสะอาดนะครับ อันนี้ที่กรีดเมื่อคืนครับ นี่มาดูนะครับ ดูหน้ายางครับ กล้องอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ หน้ายางมันจะใส มันขาวสะอาดไปเลยครับ เพราะไม่โดนเจือปนด้วยยาเร่งนะครับ แล้วที่ผมเจอเมื่อคืนก็คือมันมีอยู่ห้าต้นนะครับ ห้าต้น ผมก็สงสัยอยู่ ทำไมยางมันถึงยุบ หน้ายางยุบนะครับ ปกติมันจะไม่ยุบนะครับ มันจะเรียบไปเลย นี่เป็นแบบนี้นะ พอลงมา หน้ายางยุบ เกิดจากอะไรนะครับ ดูครับ สังเกตดีๆ ครับ อันตรายนะครับ ลักษณะนี้ครับ คือว่ามันมีอยู่ห้าต้นติดกันเลยนะครับ คือสวนติดกันเนี่ยครับ พ่อใหญ่อะ แกจะทายาเร่งทุกอาทิตย์นะครับ ผมสันนิษฐานว่าแกอะข้ามมาทาให้ผมด้วยครับ อาศัยความสนิทชิดเชื้อก็ทาให้ลูกหลานครับ นี่มีอยู่ห้าต้นครับ เนี่ยปกติผมหน้ายางมันจะเรียบมาเลยครับ นี่นะ ข้างล่างนี่ปกติเลยนะครับ เพราะผมพ่นน้ำหมัก แต่ข้างบนนี่ยุบ 2 นิ้วเลยนะครับ 2 นิ้วก็คือหนึ่งรอยแปรงเลยนะครับ หน้ายางนี่ยุบเลยครับ ครับ เพราะว่าถ้าเกิดจากน้ำหมักที่พ่นมันไม่ใช่ครับ ผมใช้มา 4 ปีแล้วนะครับ การฉีดพ่นน้ำหมักใช้มา 4 ปีแล้วมันจะไม่เป็นแค่ห้าต้นครับ ถ้าเป็นมันต้องเป็นทั้งสวนครับ แต่นี่มันหนึ่งรอยแปรงเลยนะครับ แล้วก็เวลากรีดกลางคืนนะครับ กรีดกลางคืนส่องมานี่ ตัวล่างแล้วก็ตัวบนนี่มันจะขาวโพลนเลยครับ แต่ว่าตรงนี้นะครับ มันจะแดงเลย ออกแดงมาให้เห็นเลยนะครับ แล้วโอ้ย เจอพ่อใหญ่เล่นกันซะแล้วนะครับ มือบอนแล้วนะครับ เซ็งเลยนะครับ นี่ครับ นี่แดงเลยนะครับ เห็นชัดเลยนะ ตรงนี้แดงเลย นี่ครับ โอ้ ไม่น่าทำกันอย่างนี้เลยนะครับ คือผมแอนตี้มากนะครับ คือว่าเพราะผมมั่นใจในน้ำหมักที่ผมฉีดพ่นนะครับ ผมดูแลมันอย่างดีนะครับ ส่วนใครจะใช้ก็ใช้ไปนะครับ ส่วนตัวผม ผมไม่ใช้ โอ้ นี่เห็นชัดเลยนะครับ นี่หนึ่งรอยแปรงนะครับ มันไม่ชัด ผมปรับความสว่างแป๊บหนึ่งนะครับ เป็นรอยบุบ รอยบุบ รอยบุ๋มไปเลยนะครับ นี่ครับ แกใช้ของยี่ห้ออะไร โขงเขิงอะไรนี่แหละนะ อ่านฉลากไม่ถนัดนะครับ ที่แกใช้ นี่ส่วนข้างล่างนี่ใช้น้ำหมัก ใช้น้ำหมักนะครับ ดีหน่อยที่ตัวข้างบนเนี่ย ที่แกทาเนี่ย ช่วงนั้นเป็นช่วงที่พ่อตาผมลื่นล้ม ทำให้กระดูกสะโพกหัก ก็เลยหยุดดูแลแกไปสัก 10 กว่าวันนะครับ ก็เลยไม่ได้มากรีด ช่วงนี้ก็เลยรอดไป เลยไม่รู้ว่ายางออกเป็นยังไงนะครับ ดีที่ไม่ได้มากรีดช่วงนั้นนะครับ นี่ แต่ว่าผมก็ได้รับความเสียหายนะครับ เดี๋ยววันนี้จะลองคุยกับแกนะครับ น่าตีมือจริงๆ นะครับ ใครใช้ก็ใช้ไปนะครับ แต่ก็อย่าลืมบำรุงดูแลนะครับ ส่วนผม ผมบำรุงดูแลตลอดแล้วนะ ไม่ต้องมาทาให้ผมนะครับ โอเคครับ ก็มาเล่าแบ่งปันกันฟังนะครับ ว่าหน้ายางที่ใช้กับไม่ใช้มันเป็นยังไงครับ ก็เห็นความต่างกันได้เลยนะครับ นี่ นี่นะ นี่ บุ๋มเลย บุ๋มหน่อยก็ ถ้าทาหนักๆ ก็หน้ายางก็จะยุบ ยุบติดกับเนื้อยาง ไอ้แกนยางเลยครับ แต่นี่ใช้น้ำหมักนะครับ เห็นไหม ฟื้นตัวเร็วนะครับ ถ้ากล้องดีๆ นะครับ คุณจะเห็นว่ามันมีขึ้นเนื้อเยื่อเขียวๆ มาเลยนะครับ อันนี้ผมใช้กล้องแค่ Infinix นะครับ Infinix 2,000 3,000 3,300 บาท เอ้ย 3,300 บาทนะครับ ก็โอเคครับ มาแบ่งปันให้ฟังนะครับ เดี๋ยวผมจะหยอดกรดต่อ อันนี้ยาง 600 ยอดดำนะครับ ต้นนี้เป็น 600 ยอดดำ ดูครับ อันนี้กรีดมีดแรกนะครับ ดูมันแห้งไปมันจะเป็นสีดำเลยนะครับ 600 ยอดดำดู นี่โอเคอยู่ นี่ยังหยดอยู่นะครับ ไม่ต้องใช้อันนี้หรอกครับ ไม่ต้องยาเร่งนะครับ ให้มันออกปกตินะครับ หรือถ้าใช้ยาเร่งก็ต้องให้อาหารเสริมมันด้วยนะครับ ธาตุเสริม ธาตุรอง ธาตุอะไรก็ให้มันจะได้เพิ่มเปอร์เซ็นต์เนื้อยางนะครับ ไม่ใช่เพิ่มแต่น้ำเลี้ยง คุณต้องเพิ่มน้ำหนักให้มันนะ ก็ผมก็พูดทุกคลิปนะครับ เรื่องนี้ครับ ก็โอเค ขอบคุณมากครับ อ๋อ ลืมบอกไปครับ เมื่อคืนประมาณตี 4 กรีดๆ อยู่ โอ้ เสียงระเบิดลงสองสามลูกครับ ตืมตาม ตืมตามครับ ชีวิตตะเข็บแดนครับ ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัย แล้วก็ขอให้มันจบไวๆ นะครับ ขอมันจบไวๆ แล้วก็อย่าได้ให้มันมาท้าทายกับระบบของประเทศเราอีกต่อไปนะครับ รักและเป็นห่วงและภูมิใจที่เกิดเป็นคนไทยเสมอครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ